แจกทานเลยกับตัวละครกูเป็นได้ทานหนึ่งกูก็ได้ทานเดียวคือว่าลีโสได้
เนี่ย
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
มันนี้มาพบมาพอกับหมอบ้านนอกคือเก่าพี่น้อง ไปหาสอนกับลูกๆและหลาน สอนลูกกบพี่น้อง กำลังไปพี่น้องเอ้ย ไปกันหลายคนพี่น้อง สจอยกำลังสิมาน้ำลังสจอยเจโกเล้าเพิ่น กำลังสิมาน้ำลังพี่น้อง ไปหาสอนพี่น้อง กระท่อมกระท่อมทำใจอันนี้ <laughs> บ้านมาพอรถรุ่นใหม่พี่น้อง
ที่ไม่มีเรื่องมีทอง
รถไถนารุ่นใหม่มาพี่น้อง
ไปนั่งแล้วเนี่ย
คันเดียวในบ้านน้องแต้
เพราะมือไหนโมมันหนัง
คันแรกคันเดียวหนึ่งเดียวในบ้านน้องแต้พี่น้อง
เท่กูมือ
ไทยมึงดูเขียว
ไปนั่ง
ไทยพูดได้ขับปาก
นั่งเล่นก่อน ลงสอนพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาสิลงสอนอันนี้ลูกๆด้านลาน
ทีบ
ถัดไปลงสอนพี่น้องลงลงพี่น้อง กำลังเริ่ม
มันบ่เลิกแต่มันมีแต่ขี้เหนียวอ่ะ
ยับขึ้นมาข้ามยับขึ้นมา สอนหุ่นลูกกบหัวกบ ถ้าแค่มันบ่เข่าบ่ ปีงสิจับอีกเขียว
ขาเก็บ ครับ
ถ้าเก็บแล้วมันจะได้จักโต
นี่บอก
เป็นไง
มันมีผีอ่ะนั่นน่ะ อ่ากุย
น่าสิเหลือนี่นะ
แม่อันนี้มันไป
ไป
เอาบ่
มึงมึงมึงเอาลงน้ำดูมัน
เด็ดหัวมันเลย
เอาลงน้ำดูจับจังสิ
เด็ดหัวมันเด้อแม่ เด็ดนะนะ
นี่เด็ดหัว
หื
แจกมาเกม
แมงหางแดงเขาของแมงแมงหางแดงสีนี้
เอาน้ำใส่ได้ไหมจังหน่อย
จะไปเลือกโอ้
จับดีๆนะวะ
แม่งยังน้อยๆนะ
เอาน้ำใส่ได้
แม่ง
แมงปีกหน่อย
บ่แม่น
ใส่ไป
เอาน้ำใส่ได้ไหมข้าวสารเป็นหมก
อ่าได้ลายเลยพี่น้อง
เอาน้ำเอาน้ำ ลูกไปลองหนังแล้วไอ้เป็นชีแล้ว
หาสัตว์ละหัวพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินยามแลง
มันคือเล็กหัวสร้างนี่ขยะเลยค่ะ
มายังกบเป็นหาเต้นนี่นะ กบหรือเขียดนี่นั่นนี่แหละ
เอาลงล่างดู
โอ้ได้หลายรอบเนี่ย
ลายจริง ได้ไหม
กระปูหลาย ปลาแล้วเกยพอนะ
เก็บเอาค่ะ
น้ำแต่ ละหวกตัวใหญ่
มันปืน
เนี่ยจนมาเห็น
หม
แมงตะเต่าใหญู่ดิ
ใหญ่จนบ่เห็นอีก
ข้ามเกินไปยิ้มใช้
บ่จ้า
หน้าเขียดก็มีนะท้องขาวๆนะ
กบกับเลี้ยง
ไม่ใช่
ไม่ต้องใส่ขี้เอาเมื่อละกินทั้งขี้เลยนะ
แม่ครูแล้วหัวกบ
ปุยมัน
เนี่ยดูกบ
ฮะ แม่มันนั่นเด้อ
มันโหด
มันจะได้กินแรงนี่บ่เนี่ยนะใบ
ไหนงู
หัวกบไหนไรได้
กบก็ไม่แม่คำลาบกิน ผมมักลาบกบ อ่าเกี่ยวเอาหน่อยๆเกี่ยวเอาหมดเลยบ่
อืม
ร้อยจะหยอกกัน
ไปหัวกบได้มันทำกันง่าย
โอ้เบิ่งพม่าไทยหน้าอีก ขนาดจะไปเบิ่งไทยหน้าอีกเนี่ย ไปเบิ่งไทยหน้าอีกพี่น้องเอ้ย ให้ท่านนี่สอนถา ไปเบิ่งรถไทยรุ่นใหม่
เบิ่งตอนมันเด็ดเด็ดตอนมันความ
อัตโนมัติ
<laughs> ไปเบิ่งไทยหน้าอีกคุณ มาหาสอนละหัวกะบ่ได้หลายพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งรถสิมาเบิ่งรถไถนาอีกซะก่อน รถไถนา แบบ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องมาเบิ่งคนไถนาเบิ่งลุงไถนา บ่ได้ซอยเพิ่นดอกเขามาเบิ่ง ว่ามาเบิ่งรถอยากให้พี่น้องมาเบิ่งรถไถรุ่นใหม่ ไถนาย่างตามบ่แม่นไถนาย่าง นั่งขับพี่น้อง แบบสำบายสำบาย คักบ่พี่น้องเบิ่งดูนี่คักบ่ แต่งเองออกแบบเองพี่นี่พี่น้อง คันเดียวของบ้านเฮาเลยคิดว่าเมืองเฮาคือสิมีคันเดียวพี่น้อง ก็บ่ได้ตั้งใจมาเบิ่งไถนาดอกพี่น้องมาหาอยู่หากินมาหาสอนลูกกบ ก็เลยเห็นเพิ่นไถนาก็เลยมาเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่ง รถไถรุ่นใหม่ยืนขับ นั่งขับ ก็ได้พี่น้องพูด อันนี้ออกแบบเองเลย ออกแบบเองแต่งเองพี่น้อง บ่ต้องเมื่อยไถหมดมือก็ได้พี่น้อง ใครสนใจก็มาให้เพิ่นมาหาเพิ่นก็ได้ คักบ่พี่น้อง คักหลายหมอว่า โอ้คักพี่น้องคัก คักอีหลี บ่ต้องเสียเวลา ย่างนำให้เมื่อยแข้งเมื่อยขา นั่งขับนั่งไถพี่น้อง สะดวกสบาย คักคักพี่น้องคักคัก ใครต้องการอยากได้อยากแต่งเข้ามาหาเพิ่นสร้างผมมาเพิ่นแต่งให้ คันหนึ่งก็บ่แพงดอก สี่ห้าสิบพันกีบก็ได้ ค่าสร้าง ห้าสิบพันกีบก็ได้ไปนั่งขับนั่งไถพี่น้อง ลงทุนแบบประหยัด เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้อง อันรถไถแบบนี้สำหรับอยู่ต่างประเทศก็คือสิมีหลายหั้นนะ แต่ว่าถ้าอยู่ประเทศลาวเฮานี่ก็คือสิมีคันเดียว เฉพาะในบ้านเฮาดอก บ่ว่าบ่แม่นว่าอยู่ประเทศลาวอยู่ อยู่บ้านเฮาก็มีคันเดียวอยู่เมืองเฮาน่ะมีคันเดียวนี่แต่อยู่ประเทศไทยอ่ะมันหลายพี่น้องก็เป็นถือธรรมดา แต่สำหรับอยู่บ้านเฮาเนี่ยโอ้ ตื่นตาตื่น พี่น้อง เอาล่ะพี่น้องบ่ให้เบิ่งหลายเบิ่งซ้ำนี่แหละพ่อ พ่อคักๆหน่อยหนึ่งพี่น้องพ่อเสียดายหน่อยหนึ่ง จะไปหาสอนละหวกต่ออีกพี่น้องมาเนี่ย ลองทำนี่พอดีพี่น้อง ไปหาสอนลูกกบต่อบาทนะพี่น้องเอ้ย สอนละหวกต่อบาทนะพี่น้องเอ้ยมาหาอยู่หากินอีกเบิ่งรู้นี่พี่น้อง วิถีชีวิตของบ้านบ้านนอกเฮาพี่น้อง ลูกกบ แซ่บพี่น้องคันไปได้กินบ้านนอกเฮา อาหาร อาหารสันดีคันไปได้กินลูกกบพี่น้อง
ลูกกินมาให้เราจับนะ
สอนแยงพี่น้องไอ้มาสอนแยงมานี่ ให้ลูกสอนตัวเองบ่ได้สอน ผู้ให้ลูกสาวสอน
กินน้ำไปแล้วกินน้ำ
มากินน้ำน้องก็มี เป็นผู้ลื่นหมู่คำ
มันยากด้วยจริงเนาะ มันเพียงคอ
มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยได้หรือบ่ได้นี่ก็รอบนี้ รอบนี้คือสิได้หลายเติบพี่น้อง
โอ้ย ป้า
ป้าขึ้นไปเก็บอยู่โคกได้หลายไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง
เก็บบ่ได้นี่ ป้าลุงเดี๋ยวหัวมันมา
เออ
จอนจับจอนจอน
ป้าได้หลายดีกระปูบ่ดาวบ่
บ่ได้
เอาสิโคง
พี่นางเอาไล่มันออกแน่ ห่วยเอาอ้อ
เด็ดศพมันน่ะเขียว
บริการได้
มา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 
น่ะใส่แมงกะดานะ เออเบิ่งเบิ่งถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปแมงกะดาก่อน
เออไข่มาได้นี่ เอา
โอเค
ให้เกียรติกันหมู่นะ
ตาเขียวมาเก็บเขียว มาเก็บโรงพยาบาลเก็บหน่อยไหม ลายอีหลี
โอ้โห
หอยก็ลายป่ะ
คำอย่าเหยียบคำ
หอยก็ลายมีแต่หอยหัวใหญ่ใหญ่
ปูกระปูนี่นะ
แมงเอามาพี่ว่านกระขุนะ
เอาปู
นี่ตั้งนี่นี่
กระปูน้อยก็แซ่บเลย
เอาปู
ปูยังมีบ่แซ่บอย่าตัวก็ได้ ป้าตัวใหญ่
รับไปชัว
อืม
กระโดดดิ
อีใบมันตัวใหญ่เอาออกไหมนะพวก
ก็แซ่บตัวจักแม่นละหวกอีหยังอียาละหวกผสม เดี๋ยวตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
คันเห็นหานี่แหละบัดที
นั่นคือว่าแลนเออฐานเสือ
เป็นยัง ชุมนุม
เอาแล้วเพิ่นบ่อยากสิทาน
อย่างนี้
หอยอิหยังคือมาอันอันนี้หอยขั้นเหมือนบ่
เป็นยัง
ห้อยอันห้อยจุก
เรียนทหารมาแบบว่าชุมนุมอยู่ชุมนุมกันนี่
กับปีงนางร้อยประจักษ์บ่
เลยหัวใจ ปีกันล่ะ
ทหารมันเขาแหลนเลย
ทหารจับ
ทหารจ้ะ
อ๋อได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย มาหอนนี่หมอสิ สิเมื่อแล้วพี่น้องพูดล่างแยงล่างยางนะพี่น้อง ไปได้พี่น้องไอ้คอล่าสำหรับพี่น้องคลิปนี้ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง